โอ้
ไปบ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว โอ้ย
เมารถเหรอลูก โอ้ยมาเล่าให้หมอฟังเรื่องเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราเล่ามาดิ
<laughs> หลับคาอกเลย
มันเป็นคึกคึกคักคัก มันเป็นสงบสงบ มันเป็นบสวงบสวง
โอ้ย
จังชีมันต้องถอน
อืม
จังชีมันต้องถอน
อืม ถอน ถอนเขี้ยวแมงออกก่อนดีบ่วะ
ถอนแล้วจังชีช่วง นี่ลูกอีน้ำลายแหวะ แหวะ ยังไงลูก ตามเป็นอย่างนั้น เนี่ยปกตินี่ท่านี้อยู่ไม่นิ่งนะเนี่ย แต่ตอนนี้คือท่าไหนก็นิ่งอะลูก
บ่ไหวแล้วบ่ไหวแล้ว เบิ่งตานี่ เบิ่งตานี่
รถก็ไม่ได้ขับนั่งอย่างเดียวหลับอย่างเดียว
อืม
หลับอย่างเดียวโอ้โหลิ้นร้อนโอ้โหลิ้นร้อนลิ้นร้อนเอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ลิ้นร้อนลิ้นร้อน ฟันดิ ฟันหมาฟันหมา
อืม หมาสิหลับกลางอากาศแล้วเดะ
หมาฟันหมาโอ้ฟันดูฟันสวยมาก เชียว ใครอยากได้เขี้ยวหมาตันครับผมสั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะครับผมเขี้ยวหมาตัน รอให้หลุดก่อนนะ
อืม บ่หลุดง่ายง่ายหรอกครับ
เขี้ยวหมาตันนะ
เขี้ยวนี่แหม
เขี้ยวหมาตันนะเนี่ย อาเจ๊ งับไม่มีแรงงับแล้วครับ งับอ่ะงับ ไม่เอา โอ้ยมามามา มานอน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 กันดีกว่า
เออ ค้างแล้วครับ บ่ไหวบ่ไหว เฮ้ย
หายสวงเลย <laughs> หายพระอืดพระอมเลยเห็นไหม
อ้าย ผู้ใดสิทนได้ครับ
ดีขึ้นไหมลูก
กินอิหยังเน่าเข้าไปเดะ อืม อย่าทำตาเหลือกลูก อย่าตาเหลือก เออ ทางไว้ อย่า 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 เออ นั่นแหละ
โอ้ยแรงงับก็ไม่มีละโอ้ยโอ้ย อ้าปากไม่ไหวต้องอาศัยมือคนอื่นนะ ก็นอนนอนนอนโอ้ โหไม่นอนละไม่ได้ละนอนเลยนอนเลย
อืม
อึ๊บ
อ้าย หอนหอยเว้ย อืมแง้มซะแล้ว
ไปไหน
เออเอย
ไปไหน มาถึงอื้อยัง